สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงฟาร์ม Channel นะครับ วันนี้นะครับอยู่ผมเบ้าต้อมนะครับและทีมงานช่องแสงฟาร์ม Channel คือเก่านะครับ วันนี้ผมเบ้าต้อมกะจะมีคลิปนะครับเปิดราคาควายงามนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันเช่นเคยนะครับ กาขอบคุณ FC นะครับที่คอยติดตามกันมาตลอดนะครับวันนี้ผมหาคลิปใหม่มาให้ FC เบิ่งกันแล้วนะครับ ไปครับบลอซานะครับ ไป ถามพ่อนะครับ ว่าจะมีควายดีควายงามราคาจังไดนะครับ
สวัสดีครับพ่อยพครับ
พ่อสวัสดีครับ
อยู่บ้านหนองกุงครับ
พ่อ ครับ
ตำบลขนวนอำเภอหนองนาคำขอนแก่นครับ
ครับ วันนี้พ่อให้ พวกผมมาเปิดควายงามให้นะครับ
ครับผม
โอ้เหลียวเบิ่งแต่ไก่ไหมครับพ่อความสูงนี่ เด่นเลยนะครับ ความสูงหลายไปนะครับ แม่นี่พ่อ
142ครับ
142
ครับ
ว่าเป็นควายแม่สาวบ่ครับพ่อนี่
แม่สาวครับฟันน้ำนมยังบ่หลุดเลยครับ
ปลาน้ำนมบุรุษนี่ประมาณจากปีครับควายครับ
2 ปีครับ ประมาณ2 ปีกว่าๆครับ
2 ปีกว่าๆนะครับ
ครับผม
โอ้คือเชื่องดีครับพ่อ เชื่องดีนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้142นะพ่อเนาะ
ของง่ายครับมันนี่ของง่าย
โอ้ยาวครับยาว จากสายตาที่เบ้าต้อมเห็นนะครับ คือลักษณะที่มีความสูงนะครับ และความยาวนะครับหมาเด่นนะครับ แต่พ่อเบิ่งหน้าตานะครับ
ครับผม
โอ้วงเขานะครับ หัวกะโหลกใหญ่นะครับ วงเขาเปิดกว้างนะครับ นี่มีเอกลักษณ์นะครับแต่มีตาแต้มนะครับแจ่มจ้ำคอสองอ่องนะครับตรงน่องขาวนะครับ จีบเล็บใหญ่นะครับ ตาแต้มก็จะมีเห็นเป็นลางๆนะพ่อเนาะ
ครับ
อาจจะควายยังไม่ได้อายุนะครับ โอ้เคยนิ่งดีได้พ่อได้เคยหัดบ่ครับ
บัวครับบัวธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติเลยเนาะ เอาเบื้องลำตัวด้านข้างนะครับ อันนี้โคนหางนะครับ โอ้โคนหางใหญ่นะครับโคนหางใหญ่หางดกหางดำนะครับ หางเป็นพั่วดีนะครับหัวนมซีเต้านะครับบวิตำนี้นะครับ โอ้ หางใหญ่หางนากกหางลึกนะครับ เดียมตูดีนะครับ เพื่อนเป็นเชื้อสายมาไหนพ่อตัวนี้ครับ
เป็นลูกซูโม่ครับ
ลูกซูโม่นะครับ โอ้มักได้ความสูงนะครับ พ่อควายจะสูงไปหนาป่ะครับควายได้ขนาดนี้
ครับผมว่าไปไกลอยู่ครับฟันน้ำนมยังบ่หลุดได้142แล้วครับกลับมาพันดีครับ
ครับ ขนาดยังไม่ได้ลูกได้ขนาดนี้นะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้ควายแม่สาวนะครับไป142นะครับ ก็หายากนะครับสำหรับที่เบ้าต้อมที่ไปถ่ายทำให้ พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นนะครับ ก็รู้สึกจะหายากแล้วนะครับ140 142นะครับ เอาเรียงราคาเลยครับพ่อจะเปิดไลน์ไปไหนครับ
เอาแบบ บ้านๆนะครับเนาะ
ครับ
155,000 บาทครับ
ครับก็ต่อรองหน่อยนะพ่อเนาะ
ได้ครับได้
นะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ลูกซูโม่นะครับ อายุประมาณ2 ปีกว่าๆนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อจะเปิดไว้100,000นะครับ55,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ สามารถต่อรองได้นะครับ พ่อที่เบอร์โทรให้นะครับ
0945075986
ที่อยู่น้ำพ่อที่พี่น้องท่านใดมาเบิ่งตัวจริงนะครับ
อยู่บ้านหนองกุงครับ ตำบลขนวน อำเภอหนองนาคำ ขอนแก่นครับ
ครับขอบคุณครับพ่อ โอ้ยทายอีกรอบเลยนะพ่อเด้อโอ้มักนะครับ เอาพ่อลองจูงย่างนะครับ จูงขยับไปนะครับ
นิ่งจนว่าอยากย่างพุ่นละครับ
อันนี้จากสายตาบ่ต้อมเห็นเด้อครับก็จะมีความสูงนะครับ ความสูงแล้วก็ ลำตัวที่ยาวนะครับ แข้งขาเหยียดดีนะครับเก็บเล็บใหญ่นะครับ เอาง่ายๆมุ้ยตำหนินะพ่อเนาะ
ครับรับประกันตำหนิครับ
ครับผม อาไทยเห็นทุกส่วนนะครับ กาข้อมูลนะครับ ที่พวกผมเว้าไปนะครับขันบ่ตรงใดก็โทรสอบถามของพ่อได้นะครับเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ
สถานะตอนนี้ก็คือ
ท่องตัวไหนครับพ่อ
ใส่เก้าเจริญไปเมื่อวันที่2 สิงหาครับ
มีใบมีหลอดนะพ่อเนาะ
มีครับ มีเอกสารครับ
เอาใบเบื้องนะครับพ่อ
ถือฝนครับเมื่อคืนนี่ใบ
ก้าวเจริญนะพ่อเนาะของบิ๊กไอฟาร์มนะครับ
แมน
นี่นะครับ
ฝนตกแห้งถือฝนครับ
ครับ
โอเค
มาเบิ้งได้นะครับ เบิ้งตัวจริงก็ได้นะพ่อเนาะ
แมนแมน
ปัจจุบันตัวนะครับ ความสูงความยาวนะครับ บางเทีก็ว่าทายแล้วโอ้ขึ้นเคยยาวแท้คือสูงแท้นะครับ มาเบิ้งตัวจริงได้นะครับ โอ้ยควายยืนดีนะครับพ่อควายยืนดีเชิดสง่านะครับ
นิ่งครับนิ่ง นิ่งมาน้ำสายเลือดนั่นแหละครับ ว่าได้ฝึกหยังธรรมชาติเลยครับ
ขนาดมีเหงือกมีอย่างนะครับเกาะเต็มขานะครับนี่ครับ ครับยังนิ่งนะครับ พ่อมีอีกบอครับควายแบบนี้
เมื่อนี้ก็มีอีกคมหนึ่งครับ
มีโคมหนึ่งนะครับ
ครับ
เอาตัวนี้เก็บกันเลยครับ
ครับผม
โอ้ยมักนะครับพ่อโอ้ยอยากมีเงินเนี่ยครับ
เบื้องดากครับเบื้องดาก
เอาบางดากนะครับ
กล้าเราก็เลยสู้เนาะ
โอ้
จะลอง
สีชมพูตองนะพ่อเนาะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นควายเผือกนะครับ ให้เป็นแม่ลูกป่ะพ่อเนี่ย
แม่ลูกครับ
แม่ลูกนะครับ โอ้ พอจะเห็นพ่อเอาควายเผือกมานะครับ
ของแปลกครับเมื่อนี้ของแปลก
สี ครับสีผิวสีพันธุ์นี่ดีนะครับ โอ้ผิวเนียนผิวดีนะครับพ่อผิวดีครับผิวดี ความสูงลายบันไดพ่อแม่นี่
138ครับ
138นะครับ
บวกลบครับ
บวกลบได้ฮะ แต่ว่ากับเบื้องแล้วสูงอยู่นะครับพัฒนาได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวจะทายให้เห็นลูกนะครับลูกของอย่างพ่อเบิ้มนะครับ
ลูกเบิ้มครับ ลูกซ้ายเบิ้มครับ
ลูกเบิ้มเนาะเดี๋ยวเอาข้อมูลของแม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเบื้องหน้าตานะครับพ่อ นี่หน้าตานะครับ บ่มีตาแต้มจ้ำๆคือควายดำนะครับก็จะเป็นผิวสีชมพูนะครับ อันนี้เขานี่เขายังครับพ่อเนี่ย
ตกขั้นซ้อนดิครับเอิญ
อาจจะตกขั้นซ้อนนะพ่อเนาะ
แมน
ครับ อายุจากปีแล้วครับควายแม่นี่
6 ปีครับแถวฟันคู่ที่สี่ยังบ่ได้ เต็มเลยครับเพิ่งขึ้นครับ
ยังไม่เต็มนะครับอ๋อ
คู่ที่สี่ยัง บ่เพียงครับ
ครับ ขันว่าเลี้ยงลูกเลยครับประมาณลูกใดลูกสองลูกสามมาพ่อ
สามครับลูกสาม
ลูกสามนะครับ
สามได้อยู่ครับ
อ๋อ
ฟันคู่ที่สี่ยังบ่เพียงครับ
ครับ แล้วในท้องเนี่ยนะพ่อทับตัวใดไว้
ไม่ท้องเป็นบิ๊กเบิร์ดครับ
พ่อใบให้เบิ้งนะครับ
บิ๊กเบิร์ดครับ
เอกสารยืนยันนะครับนี่วันผสมนะครับมีสุยานะครับเบอร์โทรหมอนะครับ นี่ครับ บิ๊กเบิร์ดนะครับ
บิ๊กเบิร์ด อยู่ในเดือนนึงมืออื่นเนี่ยครับวันที่16เนี่ยครับ
ครับ ผ่านรอบแล้วนะครับ
ผ่านรอบแล้วครับ
โอ้คันไดบิ๊กเบิร์ดนี่ก็คักนะพ่อเนาะ กระดูกโครงสร้างไงนะครับ ไอ้ตัวแม่นะครับ กีบเรียบกับค่อนข้างจะใหญ่นะครับแข้งขาดีอยู่ครับอกเผานี่ใหญ่เลยนะครับ
เด่นเลยครับผมข้าว
ครับอกเผาใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับแต่บอยานนะครับ เป็นควายติดอ่างนะพ่อเนาะ
ครับอ่างครับ
ครับเป็นควายติดอ่างนะครับ เดี๋ยวเบื้องด้านหลังนะครับ คนหางใหญ่อยู่นะครับคนหางใหญ่นะครับหางดกนะครับ หัวนมกะซีเต้านะครับบ่มีตำหนิดอกว่าพ่อเนาะ
ผมมีตำหนิครับผมมีตำหนิ
ตำหนินี่บ่มีดอกเนาะ โอ้แต่ว่าตัวนี้นี่ บ่มีเม็ดทั่วปานใดแม่พ่อเขาเสียว่าสีดีผิวดีอยู่ครับ
ครับ ยังดีอยู่ครับยังดีอยู่ยังสดอยู่ครับ
ปกติควายที่เฒ่าเนาะพ่อจะเป็นเม็ดทั่วป่ะครับ
แมนครับกล้วยดอนเถาที่เม็ดทั่วขึ้นครับ
อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งถามข้อมูลเบิ่งลูกกับพ่อมานี่ ลูกเพิ่นก็ใส่ได้เด้ครับผุนตัวมูอยู่ครับ เป็นลูกตัวไหนครับพ่อนี่
เบิ่มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้านนะครับ แต่ว่าแข้งขาใหญ่ดีดีครับ นี่ครับแข้งขา กระดูกใหญ่อยู่ครับ จากเดือนแล้วกับพ่อ
ประมาณ6-7 เดือนนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเอกสารเพิ่นมันนั่น
6-7เดือนนะครับ
ข้อมูลก็อยาก
มันเป็นยังไงครับพ่อ มันโดนเนาะ
มันโดนครับ
อ๋อ แม่นยังครับก็คือตั้งท้องก็เป็นปีนะครับ
ครับ
ก็สลูกมาก็6 เดือน7 เดือน
ครับ
นะครับก็จะเป็นปี2 ปีนะครับ อาจจะมีชำรุดผุพังบ้างนะครับนี่เบิ่มพันล้านนะครับ แต่ครับเบิ้งไอ้ ข้างหลังนะครับพ่อ อันนี้จะเป็นหลอดเนาะ ครับหลอด
รอดครับ
วันผสมนะครับ อาจจะล้างๆแล้วนะครับ
ครับผมเก็บให้โดน
ครับ ก็อยากให้พี่น้องมาเบิ้งตกกิ่งก่อนก็ได้นะครับ ว่าตัวควายเป็นตัวจังใดนะครับ พี่น้องท่านใดที่ซื้อควายนะครับ ก็ต้องเบิ้งออกกันทุกคนนะครับ ว่า ควายใส่ใดลักษณะจังใดนะครับเนาะนะครับ
เบิ่งตัวนี้เบิ่งตัวรถ เบิ่งตัวนี้บ่ต้องห่วง
ครับ
แข้งขา
ไว้ปูน้อยนะพ่อเนาะ
ลูกปูครับ
ครับปูน้อย แต่ว่าไทยใหญ่ดีดีนะครับ ไทยใหญ่ดีนะครับ ครับ ยังกินนมตุบๆแล้วพ่อ
ครับกินนมอยู่ครับ
ครับกินนมอยู่นะครับ ความสูงได้พ่อได้วัดบ่ครับ
ลูกซ้ายบ่ได้วัดเหรอครับ
บ่ได้วัดเนาะ ก็ 120ครับ
ร้อยได้อยู่หรอครับประมาณร้อยนี่ละ
100ประมาณ110กว่า120นะพ่อเนาะ
ร้อยได้อยู่นะครับร้อยขึ้นอยู่นะครับ
ครับ มันตอนใน100ขึ้นนะครับพ่อ
อายุยังหน่อยอยู่ครับ
พอเลยราคาได้พ่อว่าเปิดไลน์ไปไหนครับ
เอา138,000 บาทครับ
ครับ สามารถต่อรองกันได้นะพ่อเนาะ
ครับผมเอาเบาๆครับเอาเบา
เอาแบ บลดกลางอากาศได้ป่ะพ่อ
ๆได้ครับได้ว่าจะมักโทรมารถครับ
ได้เนาะ โอเคครับพ่อโอเคครับ
หายากอยู่ครับราคานี่
หายากอยู่เนาะครับ
โทรก่อนถือได้ก่อนครับเข้าโทรมา
บ่ผมแปลกใจไหมครับพ่อเป็นอย่างพ่อคือขายควายดีเนี่ยสนิ มันเป็นอย่างครับพ่อลดหลายโพดตี
กะผมบ่เอาแพงไหมครับเอาพอไปได้เกษตรกรจับต้องได้นะครับ
ครับครับโอเคครับพ่อ ก็คือผู้ที่เอาต่อนะครับก็ต้อง ได้กำไรไปต่อนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
แบ่งกันไปครับเงินมันหายากครับ
ครับพ่อมีอีกบ่ครับ
มีซ้ำนี่แหละครับมื่อนี้
มีสำนีเนาะ
ครับ
ครับเอาพ่อทวนให้นะครับ คือควายแม่แรกพ่อจะเปิดไว้
155,000 บาท
ซื้อแม่อย่างครับ
แม่งามครับงามตาแม่งามตา
ซื้อแม่งามเนาะครับ อันนี้แม่อย่างครับ
อันนี้แม่เผือกครับ
แม่เผือกนะครับ เป็นแม่ลูกนะครับ
ลูกปู
ลูกภูเป็นลูกซ้ายบึ้มนะครับ พ่อจะเปิดไว้
138,000 บาทครับ
ครับ สามารถต่อรองกันได้เช่นเคยนะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดผู้ใดเบิ่งบ่คักใจหรือละเอียดบ่ชัดเจนนะครับ ให้โทรมาสอบถามของเบอร์พ่อนะครับ และที่อยู่พ่อถิ่มไว้ให้นะครับ เอาสั้นให้ถิ่มที่อยู่นะครับครั้งสุดท้ายนะครับพ่อ
เบอร์โทรครับ 094 ครับ 507 5986 ครับ
ครับ และที่อยู่นะครับพ่อ
บ้านหนองกุง ตำบลขนวน อำเภอหนองนาคำ ขอนแก่นครับ
ครับพ่อไอ้โซกให้มาเนาะ
ครับผม
นะครับไอ้โซกให้มาทั้งผู้ขายนะครับ และผู้ซื้อไปต่อนะครับ จังสั้นเอาคลิปนี้เอาแค่นี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ พี่น้องท่านใดเบิ่งคลิปนี้นะครับขันมากกะขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวต้อมน้ำนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทางบ่าวต้อมและทีมงานช่องแสวงฟาร์ม Channel ไปถ่ายทำให้นะครับ เปรเบิ่งคลิปนี้นะครับขอให้สุขให้มานขอให้ร่ำขอรวยสุขมาสุขมาทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ